ทนายผมกำลังเดินทางมา
เรียบร้อยแล้วมาเปิดมานั่งคุยดีกว่าพี่น้องกันมาเอาเปิดมานั่งคุย
ไม่
ทำไมเองไม่ไว้ใจเราดีกว่า
อ้าวพี่ยังไม่ไว้ใจผมเลยผมไม่ไว้ใจพี่ได้ไงเอางี้พี่วุฒิ
ไม่ใช่ก็ คนเราก็มาเพื่อ
พี่ฟังผมนะพี่เป็นหัวหน้าชุดนี้ใช่ไหมพี่
แค่นั้นเอง อะไรนะ
พี่เป็นหัวหน้าชุดนี้นะ
พี่มันอะไรรับเป็นห่วงเองเลยถึงมาเนี่ย
พี่รับผิดชอบงานนี้ทุกอย่างถูกต้องเปล่า
ได้ ในเรื่อง พี่ไม่เป็นไรพี่ทำหน้าที่
ใช่ไหมพี่บอกผมมาสิพี่รับผิดชอบอันนี้ทุกอย่างถูกต้องเปล่า
เองออกมาคุยกับพี่
ผมไม่ได้หนีไปไหนเลย
รู้ไงว่าไม่ได้หนีไงแต่
พี่อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่พี่
ยิ่งยืดเวลาไปนะ ยิ่งยื้อเวลาไปนะ
พี่อุ๊ดพี่ฟังผมก่อนผมมีปืนนะพี่
อะไรนะ
ผมก็มีปืน
เข้าใจไงเล่า
เพราะนั้นอย่าทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ดิพี่
นะน้อง
วันนี้ค่ะเราจะพาไปเปิดจำนวนเงินนะคะที่ทางด้านของคุณเสกโลโซตั้งใจที่อยากจะมอบให้กับลูกๆก่อนที่ศาลเนี่ยจะมีการตัดสินจำคุกค่ะคือคุณผู้ชมคะเรื่องนี้ต้องโอ้โหเรียกได้ว่าหลายๆคนก็ตกอกตกใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเป็นคดีเก่าที่ผ่านมาแล้วแล้วก็มันยืดเยื้อมาอย่างยาวนานนะคะหลายปีที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้ค่ะหลังจากที่ศาลฎีกาได้มีการพิพากษาสั่งจำคุกร็อกเกอร์ชื่อดังก็คือคุณเสกโลโซหรือว่าคุณเสก เสกสรร ศุขพิมายนะคะจากคดียาเสพติดแล้วก็ขัดขวางการจับกุมเมื่อปี 2560 ค่ะเป็นระยะเวลาที่จะต้องโดนนะคะคือ2ปี12เดือน20วัน แน่นอนค่ะว่าทางด้านของเพจ Facebook เสกโลโซก็มีการออกมาโพสต์เคลื่อนไหวนะคะบอกว่าลูกๆเอ้ย พ่อรักห่วงใยคิดถึงพวกเจ้าสุดหัวใจของพ่อคนนี้ ตั้งแต่ลูกๆเนี่ยอยู่ในท้องแม่ทุกอย่างที่พ่อสร้างก็เป็นของลูกๆทั้งหมด แต่ ไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยเงินเพราะพ่อกับแม่เนี่ยทราบดีว่าลูกๆใช้เงินกันเป็นและประหยัดเก็บออมรวมถึงต่อยอดในการวางแผนการเงินได้ดีกว่าพ่อกับแม่ซะอีก แต่อาจจะผิดก็ตรงที่ว่าเวลาที่มีให้ลูกเนี่ยเหมือนมีน้อยแล้วก็ไม่ว่าจะเกิดปัญหาใดๆหนักหนาขนาดไหนแต่ดวงใจของพ่อคนนี้ไม่มีสักวินาทีที่จะไม่มีพวกเจ้าในหัวใจทั้ง3คนพี่น้องดวงใจดวงตาวิญญาณและลมหายใจของพ่อกับแม่ด้วยความห่วงใยพ่อของลูก ลูกก็เลยเหมือนพ่อเขาก็เลยเตรียมไว้ฮะเงินก้อนหนึ่งให้กับลูกทั้ง3คนเผื่อฉุกเฉินในอนาคตจงเก็บรักษาใช้จ่ายออมให้ดีอย่าให้ใครมาหลอกได้เหมือนแม่พ่อกับแม่รักลูกทั้ง3แม่ คือเหมือนประมาณว่าเขาก็จะบอกว่าพิสูจน์ได้หรือยังว่าความห่วงใยเนี่ยมันห้ามกันไม่ได้ เขาก็บอกแบบนี้พ่อกับแม่เองเนี่ยก็จะอยู่เคียงข้างให้กำลังใจลูกทุกนาทีตลอดไปขอให้เข้มแข็งแล้วก็ตั้งใจทำงานให้ดีขอให้สำเร็จตามที่ลูกๆปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทั้งหมดอย่างรวดเร็ว รักเสมอนะครับแล้วเจอกันอีกครับกำลังใจอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนมุ่งมั่นทะยานไปข้างหน้าอย่าหยุดยั้งอย่าหันหลังเหมือนที่พ่อเคยเป็นที่พ่อเคยทำขอให้ยึดมั่นในความสำเร็จ The show must go on Tiger พี่ใหญ่เอาไปเลย2ล้านอีเดีย1ล้าน ก็คือน้องกวางนะคะแล้วก็ เด็กลอนดอนเอาไปอีก1ล้านอย่าเผลอเอาไปซื้อเกมหมดนะคะลูกลอนดอนการเป็นพวกเราเนี่ยไม่ง่ายอย่างที่ใครคิดเลยนะคะเพราะฉะนั้นครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุดเท่านั้นจริงๆให้รักกันเป็นกำลังใจให้กันและกันเข้าใจกันให้มากที่สุดอย่าให้แตกแยกสามัคคีรักใคร่ปองดองรักษาไว้ให้ดีที่สุด อ่ะเงินทองเนี่ยไม่สำคัญเท่าครอบครัวขอบคุณค่ะนะคะแล้วเขาก็บอกว่าฝากลูกๆทั้ง3คนของเราไทเกอร์กวางลอนดอนกับเพื่อนๆด้วยนะคะให้รักแล้วก็เมตตา support พวกเขาเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยนะคะขอบคุณค่ะ แน่นอนค่ะว่าหลายคนก็งงนะคะว่าเอ๊ะเป็นคดีเก่าหรือคดีใหม่อะไรคือคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นคดีที่เหมือนว่าเขาเคยทำเมื่อประมาณสักปี 60 นะคะแล้วตอนนี้ค่ะคดีที่ต้องบอกว่าทางด้านของศาลฎีกาพิพากษาลงโทษจำคุกเสกนักร้องชื่อดังเนี่ยก็เป็นระยะเวลา2ปี12เดือน20วันนั่นก็คืออย่างที่บอกนะคะมีคดีเสพยาขัดขวางการจับกุมแล้วก็ครอบครองปืนโดยที่ตอนนี้เนี่ยไม่รอลงอาญาค่ะก็มีการส่งตัวนะคะคุมตัวเข้าเรือนจำพิเศษมีนบุรีทันที คดีนี้ค่ะถ้าหากย้อนกลับไปเนี่ยมันก็สืบเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวันที่31ธันวาคม2560แล้วค่ะตำรวจเนี่ยได้มีการเข้าจับกลุ่มตัวทางด้านของคุณเสกโลโซที่บ้านพักตามหมายจับคดียิงปืนขึ้นฟ้าในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแต่เจ้าตัวเนี่ยขัดขืนแล้วก็ขู่นะคะว่าจะมีการใช้อาวุธปืนเนี่ยทำให้ต้องเรียกได้ว่าหลายๆคนตำรวจเองเขาก็หวาดกลัวว่าจะมีการแบบปะทะกันหรือเปล่าทำให้ต้องขอกำลังหน่วยอรินทราชเลยนะคะเข้าระงับเหตุแม้จำเลยในตอนนั้นจะมีการอ้างว่าป่วยเป็นโรคไบโพล่าอะไรก็ตามแต่ศาลเห็นว่ามีสติรู้ผิดชอบก็เลยไม่รับฟังข้ออ้างค่ะโดยศาลนะคะก็บอกว่าการกระทำของจำเลยเนี่ยไม่ได้เกรงกลัวต่อกฎหมายโดยให้นับโทษต่อจากคดีเก่าซึ่งก่อนหน้านี้คุณเสกเองก็มีคดีเก่าที่ถูกตัดสินจำคุกนะคะในคดีทำร้ายร่างกายสาวทอมที่เป็นผู้ช่วยของคุณการที่เป็นภรรยาเนี่ยแล้วก่อนหน้านี้คุณเสกโลโซเองนะคะก็เหมือนว่าเคยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างฎีกาโดยศาลตัดสินราคาประกันตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 600,000 บาทนะคะแต่ปรากฏว่าพอตอนนี้เมื่อมีคำพิพากษาศาลฎีกาออกมาแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ราชการขออภัยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ก็ได้มีการคุมตัวไปยังเรือนจำทันที ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการจัดแจงเงินให้ลูกๆแล้วนะคะ แล้วก็มีการโพสต์ข้อความถึงลูกๆ ซึ่ง ในเรื่องของคดีเนี่ยก็ต้องดำเนินการไปตามกฎหมายค่ะ
ทนายผมกำลังเดินทางมา
เรียบร้อยแล้วมาเปิดมานั่งคุยดีกว่าพี่น้องกันมาเอาเปิดมานั่งคุย
ไม่
ทำไม เองไม่ไว้ใจเราดีกว่า
อ้าวพี่ยังไม่ไว้ใจผมเลยผมไม่ไว้ใจพี่ได้ไงเอางี้พี่วุฒิ
ใช่ก็ เราก็มา
พี่ฟังผมนะพี่เป็นหัวหน้าชุดนี้ใช่ไหมพี่
อะไรนะ
พี่เป็นหัวหน้าชุดนี้นะ
พี่มันอะไรรับเป็นห่วงเองเลยถึงมาเนี่ย
พี่รับผิดชอบงานนี้ทุกอย่างถูกต้องเปล่า
ได้ พี่ไม่เป็นไรพี่ทำหน้าที่
ใช่ไหมพี่บอกผมมาสิพี่รับผิดชอบอันนี้ทุกอย่างถูกต้องเปล่า
เองออกมาคุยกับพี่
ผมไม่ได้หนีไปไหนเลย
รู้ไงว่าไม่ได้หนีไงแต่
พี่อย่าทำพี่อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่พี่
ยิ่งยื้อเวลาไปนะ ยิ่งยื้อเวลาไปนะ
พี่รุธพี่ฟังผมก่อนผมมีปืนนะพี่
อะไรนะ
ผมก็มีปืน
เข้าใจไงเล่า
เพราะนั้นอย่าทำให้เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ดิพี่
นะน้อง
ขึ้นเราหมดแล้วแค่รถโอเคโปรเซสพร้อมยิง
เข้าไป
ครับนายครับมันกำลังมา
ไม่ข้างบนเขาว่าไงนะมันยอมลงมายังอ่ะ
ขอชื่อผมก่อนถอนมา ไม่เปิดวัน
ประตูครับ
เข้าไป เขาว่ามันมีปืนนะมีปืนได้ยินเสียงสไลด์ก็ปืนมีแค่นี้นะ
ดูให้รอบคอบนะ
ข้างในมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ตัว
มีผู้หญิงคน
เป้านี่
ข้างในมีผู้หญิงคนหนึ่งนะให้รอบคอบ
ตัวเป้าหน้าตาเป็นอย่างนี้ เสกโลโซนักร้องนะ
สตันอยู่ใครตันบอม
ที่ผมมี
โอเคพร้อมใช้เตรียม สเต็ปพร้อมยิงตามมาจริงไป
มีโต๊ะขวางอยู่ตัว
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ Thainews ค่ะ